สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพ้อมาอยู่กับเซียนส่องเนาะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเย็นๆนะคะ ช่วงเวลาแลงๆนะคะ เป็นเย็นของวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 2 สิงหาคม 2567 นะคะ คลิปนี้นะคะ ตามเดิม ตามสัญญา ตามเสียงเรียกร้องเนาะ เปิดต้นงวดต้นคลิปมานะคะ เซียนส่องก็จะพา FC มาตามต่อแนวทาง สำหรับแนวทางเก้าหางอันตรายนะคะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 หลังจากงวดที่ผ่านมา 1 สิงหาที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ละ ของพ่อก็เอาอยู่อีกนะคะ เก้าหางเฮาซอยประหยัดงบได้อีกคือเก่านะคะ จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดนะคะ แนวทางดีๆในคลิปนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันก่อนนะคะ ให้กำลังใจกันแล้ว ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆ คลิปเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องนำมาฝากเนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ เฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่างวดนี้นะคะ เก้าหางที่พ่อเมืองกาญปล่อยมาจะมีตัวใดแน่ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ กะมาพ้อกับเซียนส่องช่วงแลงๆแน่ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ลงเลขลาวไปเมื่อเช้านี้นะคะ กะถือว่าเช้าบ่ ประมาณเที่ยงๆนะคะ ลงไปครบถ้วนแล้วกะออกไปเฮ็ดธุระมานะคะ กะเลยหวงแต่กลับเข้าบ้านนะคะ ช่วงนี้ละ กินข้าวกินน้ำแล้วนะคะ กะเลยเบิ่งเวลาแล้ว เอ้า FC กะสิท่านะคะ ค่ำกะบ่ทันได้ค่ำแฮงดอกตี้ ว่าซั่นเถาะ กะเลยมาตั้งกล้องนะคะ เอาแนวทางของพ่อเมืองกาญมาฝาก เพราะว่า FC บอกว่าด่วนๆเลยเด้อลูกนะคะ ที่จริงบอกเซียนส่องตั้งแต่มื้อก่อนพุ้นละ หลังเลขออกนี่บอกให้ตามทันทีเลยนะคะ สำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญนี่ บ่แม่นหยังดี เพิ่นสิเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกหยิบเลือกจับสลากกินแบ่งรัฐบาลหั้นนะ เพราะว่าสลากดิจิตอลนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะเริ่มจำหน่ายแล้วนะคะ เซียนส่องบอกเลยว่าผู้ใดที่ไปหยิบจับลอตเตอรี่ตั้งแต่แรกนี่เนาะ อันดับแรกนี่ 95% นะคะ หวังเลขท้ายสองโตแน่นอน หวังเลขล่างหั่นละ ว่าง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นแนวทางของพ่อเมืองกาญนะคะ ก็เลยจำเป็น ก็เลยสำคัญนะคะ แล้วก็ FC บอกว่าให้เอามาก่อนหมู่แน่เด้อนะคะ เอามาฝากแม่ตั้งแต่ก่อนแน่ แม่สิได้เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะ ไปเปรียบเทียบเบิ่งว่าโตที่แม่มักเนี่ย ควรสิตัดโตใดนะคะ ในส่วนเลขล่างเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะ เอาโชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อย แน่ งวดมื้อวานนี้ละนะคะ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เก้าหางเนาะที่พ่อเมืองกาญปล่อยมานะคะ ในงวดนี้ก็คือ 34 47 50 63 76 89 92 05 แล้วก็ 18 นะคะ อันนี้งวดก่อนเด้อจ้า เบิ่งวันที่นำเด้อ คุณพ่อคุณแม่อย่าฟ้าวแคปหน้าจอ เซียนส่องเอามาเบิ่งให้เป็นแนวทางค่ะ มาเบิ่งให้เป็นสถิตินะคะ ผลสลากเลขล่างนะคะ งวดเมื่อวานนี้ออกไปที่ 46 นะคะ เก้าหางที่พ่อให้มาก็คือ ไม่มี 46 นะคะ ก็แสดงว่าช่วยประหยัดงบไปอีกงวดหนึ่งนะคะ เอาอยู่อีกงวดหั้นนะ ว่าง่ายๆ เนาะ เอาบัดทีนี้มาเบิ่งงวดใหม่กันเลย จวดจ๊าดฟาดยาวกันเลยนะคะ เพราะว่า FC บอกว่าอย่าเว้าหลายละอีหลา ว่าซั่น เปิดคลิปมาก็โซ่ตัวเลขโลด แม่บ่มีเวลาเบิ่ง ว่าซั่นเพิ่นว่านะ อ้าว หนูก็อยากฟ้าวเว้าอยู่ดิแม่ ก็เลยว่าจังซี่แหล้ว แต่ว่าคลิปถ้าหนูบ่ฮอด 8 นาที 9 นาที 10 นาทีเนี่ย เขาบ่ให้เงินหนูแล้วหนูสิอยู่จั่งใดซั่นดอก หนูก็เลยว่าจั่งซี้แหล้ว ก็จักสิว่าจั่งใดนะคะ ผู้มักหนูเว้าโดนก็มักหั้นนะ เว้าโดนๆ โลดหลาโลดนาง แม่มักฟัง ผัดว่า บางคนก็ว่า พูดเลย พูดเป็นชั่วโมงก็พูดเลย ดูได้ตลอด ว่าซั่น บางคนน่ะ บางคนก็ว่า โอ๊ย เว้าหลายๆ ว่าซั่น เกิดมาเว้าผีเจาะปากมาเว้า ผัดว่า ห่าลางคนก็ได้ โอ๊ย จักเซียนส่องสิเอาใจไผ บ่เอาใจไผเลยแล้วกัน <laughs> บ่แม่น เว้าเล่นนะคะ ก็เอาใจเบิดทุกคนนั่นล่ะ ก็อยากให้เข้าใจเซียนส่องนำแน่นะคะ หนูก็บ่ได้อยากเว้าหลายดอก คือว่าหั่นล่ะ มันต้องมีกฎเกณฑ์กติกานะคะ ในการเฮ็ดคลิปเนาะ เปิดขึ้นมายกตัวเลขโซ่ปุ๊บ เอ้า บ่มีไผเบิ่งหนูแล้ว หนูก็จักสิเว้าหยังบาดทีนี้ คลิปบ่ฮอดเวลากะสร้างรายได้บ่ได้ หนูก็บ่มีรายได้ หนูก็อยู่ต่อบ่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะบ่ได้เบิ่งแนวทางต่อเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ เข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สิได้เบิ่งกันไป อยู่กันไปโดนๆ นะคะ พ่อเซาจ่มว่าซั่น <laughs> เลข ลืมเขียนไว้ ฟ้าวแฮงนะคะ กินข้าวหงตะอิ่ม ฟ้าวตั้งกล้องเลย ย้านมันเดิกโพด เลขดับ ตรงล่าง พ่อเมืองกาญ ประจำงวดวันที่ 16 สค 67 นะคะ เปิดมางวด ต้นงวดก็คือของพ่อเมืองกาญเลย จวดจ๊าดฟาดยาวนะคะ เดี๋ยวเจ๊ซองขอเขียนก่อนสักครู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะโชว์ให้เบิ่งนะคะ พร้อมๆ กันนะคะ อยู่ไสล่ะ สายตาก็บ่ค่อยดีเด้ เดี๋ยวนี้ก็เลยตั้งสมาธิในการเขียนแหน่จักหน่อยนะคะ นั่นๆ บ่แม่นเขียนผิดแล้วบ่นี่ ในระหว่างนี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่กะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะ หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์รอก็ได้นะคะ จะพิมพ์คอมเมนต์มาชมเซียนส่องก็ได้เหมือนกันนะคะ <laughs> จักแม่นหยังติ มีแต่อยากให้ผู้ย่อง อยากให้คนอื่นย่องว่าซั่น เอฟซีว่า เว้าเล่นเว้าหัวไปสละ คุณพ่อคุณแม่พอได้หัวได้ยิ้มนำกันนะคะ โอเค ตัวที่ 8 โอเค ตัวที่ 9 ซิกาเรตนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย คือมีแต่ตัวงามๆ อีกแล้วบัดที่นี่ โอ้ นั่น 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 มีแต่ตัวงามๆ บัดนี้นี่ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะเฮา เอ้า งามปานจั่งใดกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ นี่ เอา ดูไปพร้อมๆ กันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ เก้าหางอันตรายในงวดนี้ก็คือ 59 62 75 88 91 04 17 20 33 ค่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 59 62 75 88 91 04 17 20 33 ค่ะ ย้ำชัดอีกครั้งนะคะ เก้าหางนี้ดับตัวตรงล่างเท่านั้นนะคะ บ่เกี่ยวกับโตกลับและก็บ่เกี่ยวกับเลขบนเด้อจ้ะ ดับโตตรงล่างนะคะ ซื่อก็บอกอยู่คุณพ่อคุณแม่ ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจเบิ่งนะคะ คือเก่าเหมือนเดิมหั้นละนะคะ แนวทางก็คือแนวทางนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งตัวเลขแล้วนะคะ คิดว่างวดนี้นะคะ พอจะเอาอยู่นะคะ ก็เอาไปซอยประหยัดงบ แต่ถ้าเบิ่งตัวเลขแล้วนะคะ โอ้ย แม่ฝันได้คักๆ แม่ได้มาคักๆ เลขตัวนี้เอาบ่อยู่ดอก ก็ไปหยิบไปจับได้คือเก่าคือกันเด้อ คุณพ่อคุณแม่เด้อ ใช้วิจาร ใช้วิจารณญาณ ว่าสิเว้าลิ้นพันกัน ค่ำมาลิ้นพันกันโลดดิ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด มีเอาอยู่ มีเอาบ่อยู่ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ FC นะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเฮาเนาะ ลองวิเคราะห์ ลองพิจารณาเบิ่ง พ่อเมืองกาญเพิ่นมีแนวทางดีๆ นะคะ เพิ่นเอาแนวทางมาแบ่งปัน เซียนส่องได้มากะเอามาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ต่ออีกทอดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตีนะคะ ว่าเลขสิเอาอยู่ สิดับแท้บ่นะคะ ก็บ่มีไผฮู้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตได้นะคะ เว้ากันปานนี้ล่ะ เนาะ ลองเบิ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับแนวทางพ่อเมืองกาญ FC รอคอยกันมา เซียนส่องก็จัดให้นะคะ บาดที่นี่คลิปถัดไปนะคะ อย่าหนีไปไส บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดอีกคือเก่านะคะ จัดให้ต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับแนวทางเลขดับของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ห้างวดแล้วนะคะ แต่เอามาปล่อยนี่ เอาอยู่ห้างวดแล้ว ห้างวดติดนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะมาปล่อยทางช่องนี่ก็เอาอยู่มาตลอดเนาะ แต่ว่าเฮานับแค่ที่เฮาเห็นนี่ล่ะ ห้างวดติดแล้ว คอยติดตามชมให้ดีๆ ว่างวดนี้นะคะ พ่อเพิ่นจะปล่อยตัวใดมา 10 หาง 10 คู่นะคะ มีบนมีล่างนะคะ คอยติดตามไว้เนาะ เอา และกับผู้ใดนะคะที่สนใจในส่วนครีมหน้าใส ตอนนี้ยังพร้อมส่งอยู่นะคะ เหลือประมาณ 20 กว่ากระปุกนะคะ ว่ามื้อนี้ออเดอร์รัวแฮง คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องฝ้าเนาะ เรื่องกระ เรื่องจุดด่างดำนะคะ เป็นสิวนะคะ ผิวหน้าบ่สอบ่ใส ผิวหน้าหมองคล้ำแน่นะคะ เอาตัวนี้ไปใช้ ทาแค่กลางคืนอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ ทาแค่กลางคืนอย่างเดียวนะคะ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อยเนี่ย ถ้าผู้ใดสิเอาไปลองใช้ เซียนส่องบอกเลยเอาไปสองกระปุกเลย ใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะ จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนคือ ผู้ใดเป็นฝ้าก็จะฝ้าจางลง ผู้ใดเป็นสิวก็สิสิวลดลงนะคะ ผู้ใดเป็นกระมันสิเริ่มจางลง แถมขึ้นมานี่คือหน้ามันจะค่อยๆ ขาวกระจ่างใส เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือ หน้ามันมีน้ำมีนวล มันก็เต่งตึงบาดที่นี่ หน้าเบิ่งเด็กลงบาดที่นี่ คุณพ่อคุณแม่ ดีคักอีหลีนะคะ ผู้ใดสนใจเนาะ ตามเบอร์ที่เซียนส่องลงไว้ให้นี่ละ ผู้ใดมีไลน์แอดมาใส่เบอร์นี้เข้าไป ขึ้นไลน์ว่าบุญนำโชค 3 นะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีไลน์โทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องก็รับคือเก่านี่ละ 094 029 2674 094 029 2674 ความสวยความงามรอคุณอยู่ที่นี่ ติดต่อมาหาเรานะคะ โอเคค่ะ <laughs> พอแล้ววะ จังสิฟ้าวเว้าไปใส่ดอกเมียเด้ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซียนส่องขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ คือจังที่ว่าล่ะ เดี๋ยวสินำเสนอแนวทางต่อไปให้ FC ได้เบิ่งนะคะ จังใดก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ